จำได้ใช่ไหมมันมีวันหนึ่ง
จำไม่ได้
ที่เขียนให้คุณอ่ะที่เขียนว่า to พี่เด่นอ่ะ จำได้ปะ แล้วก็บอกว่าไม่เคยเอามาให้
ขอโทษครับ
โอ้ บอกไม่เคยเอามาให้
จำไม่ได้ก็จำไม่ได้ไง
เนี่ยจำไม่ได้บอกไม่เคยเอามาให้โอ้โห
คนเรามันก็ลืมๆกันบ้างเนาะใช่ไหมไม่โกรธกันนะ
เรื่องปกติเรื่องปกติลืมกันได้ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เดี๋ยว ผมเอาชุดนอนมาให้แล้วกัน
อ่าโอเคโอเค
ขอสีชมพูได้ไหมสีชมพู
สีม่วงด้วย
เดี๋ยวจะเอาสีเขียวมาให้ จะบอกว่าเป็นชุดนอนที่แสบตามาก คือไม่ได้นอนอ่ะ
ไม่เพราะว่าแบบตอนปิดไฟอะไรอย่างเงี้ยมันแบบมัน glow in the dark ไงคือเรามองแบบโอ้โหแสบตา ใช่โอ้โหขำอะไรกันคุณอะ ขำอะไรกัน
มา ไหนๆก็สร้างเสร็จแล้วเรามายืนดีกว่าเนาะจะได้คนข้างหลังจะได้เห็นหน้าเราชัดๆ
เป็นไงครับฝั่งนี้เป็นไงครับ เหนื่อยไหมครับเหนื่อยไหมครับ รู้ ไอ้รู้ว่าเหนื่อยรู้ว่าเหนื่อยไม่เป็นไรขอบคุณที่มาหานะ
เดี๋ยว มาเดี๋ยวเรายกโต๊ะไปดีกว่ามา
ได้ ยกโต๊ะไป เตะอะไรอะเตะอะไร เตะ ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล โย่ จินเจ้า เช่า ข้าว กินข้าวยัง อ๋อโจโซ่
อะไร เอาดื่ม
ดึม
เฮ้ยถ้ามีคนขอเนี่ยจ่ายค่าลิขสิทธิ์เลยนะ
โอ้ย ดูไม่คนจ่ายลิขสิทธิ์อยู่ข้างหลัง
เฮ้ยพี่เมย์บอกว่าเดี๋ยวจ่ายเอาเงินเดือนพี่เมย์
เอาแน่นอน ใช่ไหมใช่ไหมใช่ไหมเอาสวัสดีครับสวัสดีครับ
ใช่
เขาออกมาดูเลยอ่ะ
จริงเหรอ
เออจริงดิ
ไม่ต้องกลัวนะ
มันหลบลิขสิทธิ์ไงเพราะแบบเพลงจริงมันก็
ใช่ไหม
งั้นเราต้องเปลี่ยนคำ L L ส้มตำไงส้มตำส้มตำตำดาดาดำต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 ำ ตำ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 ติดลิขสิทธิ์ป่ะอย่างเงี้ย
พี่เจมส์เขากุมขมับเลย ยุง ชอบครับ
ชอบครับชอบชอบ
ถ้าผมบอกว่าไม่ชอบก็ผมน่าจะแย่อยู่เมื่อกี้ กินหมดกล่องแล้วนะครับ
แสงเสวัต
ว่าครับ เป๋ดังเอ๋ยู อะไรอ่ะ
เบ
เบ๋ เบ๋ดัง
เยอู
เบ๋ดังเย่อือ
เบดังเยอู อ๋อ
มันน่าจะยากนะมันน่าจะยาก
อ๋อ is
เธอพูดภาษาไทยยังไม่รู้เรื่องเลยเธอ จะให้พูดจากนัก
no
พากย์นะ
it's not รัก it's not รัก
ฮะ อิสตอมดังน่ารัก
yes น่ารัก
น่ารักไหม
น่ารักไหม น่ารักไหม โอ้น่ารักแล้วรักไหมครับ
โอ้ เฮ้ย
โอ้ย
อย่างนี้
โอ้ย
มันมี
โอ้ยโอ้ยเดี๋ยวนี้เขาเล่นมุกว่ะโอ้ยเดี๋ยวนี้เขาเล่นมุกเอ้ย
อี ก็แต่ก่อนดังไม่เล่นมุกไงใช่ไหม
เออไม่เคยเล่นเลย
คือแต่ก่อนคุณเล่นคุณรับมุกที่ไหน
ใช่ไม่เคยเล่นเลยไม่เคยเล่นจริงไม่เคยเล่นเลยนะ
ไม่คุณไม่เคยเล่นอย่างแบบจริงๆจังๆฮะ
จริงจริงจริงไม่เคยเล่น ใช่ไม่เคยเล่นเลย
ใช่ก็เลยแบบพอเห็นแบบพอคุณเล่นมุกก็เลยแบบแปลกแปลกตาแปลกใจ
อ๋อแปลกตา
ฮะไม่แบบแปลก
แปลกตาเลย แปลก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 
มันคือมันไม่แปลกแต่แค่เราเฮ้ยดังเล่นมุกด้วยอะไรอย่างเงี้ยเลยป่ะ
อ๋อ
มามิภูมิใจในตัวหนูนะอะไรอย่างเงี้ย
มามามิ มามี
ฮะ
มามี มามีขิดละ
เอาจริตโฟร์จริตโฟร์ จริตโฟร์โฟร์น้องโฟร์โฟร์
จีโฟร์โฟร์เหรอ มามีขิดละ ข้างหลังขิดแล้วข้างหลังขิดแล้ว อะไรนะ spoil วาระซ่อนเร้นเหรอโอ้โหเอาจริงก็แบบ เต็ม
คือ
ทวิตเลยนะเต็มทวิตเลย
เต็มทวิต
เต็มทวิตเตอร์คืออะไร อ้าว spoil วาระซ่อนเร้นไง
อ๋อเหรอทุกคนเข้าทวิตได้ใช่ไหม
เฮ้ย ทำไม อะไรนะครับ ล้ม อ๋อ Twitter Umbrella ใช่ปะที่เขาเขียนนะ เหรอ อ๋อก็เลยเข้าไม่ได้ เดี๋ยวมันเป็นอย่างนี้จริงเหรอ
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรเดี๋ยวด้อมเราแบบบริจาคกับกองกลางอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ทุกคนก็เอาตังค์ไปซื้อ Twitter Blue นะครับ
ดีนะ
ฮะ จุงควรซื้อ
ซื้อไปเลย
ผมไม่เข้าใจเหมือนกันคือทั้ง IG ทั้ง Twitter เนี่ยไม่รักผมเลยนะ
เออ
ผมขยันลงรูป IG ทุกวัน ทำเรียวก็ทำ เขาบอกอยู่ดี
ทำใจตอนนี้ทำใจอย่างเดียว
จริงตอนนี้ทำได้อย่างเดียว Twitter จะเก้าจะแสนจะล้านหนึ่งแล้วจะ900,000เฮ้ย
เฮ้ย ไม่ ไม่ได้ไม่ได้ ไม่ได้ตอนนี้เขาไม่แจกแล้วเขาไม่แจกแล้วไม่รู้อ่ะเขาไม่แจกแล้ว
อะไร
เขาไม่แจกแล้วต้องซื้ออย่างเดียว
ก็ซื้อไง
ใช่ซื้ออย่างเดียว
ไหนๆก็มีตังค์ก็ใช้ซะหน่อยเอ้ย
จริงเหรอ
คุณซื้อให้ผมปะล่ะคุณมีแล้วอ่ะแล้วคุณซื้อเหรอ
เอา ซื้อเลย
ซื้อใช่ไหม
เออเนี่ยไม่รอแล้ว รอทำไมซื้อเลย
มันกี่บาทมันกี่บาทอ่ะมันกี่บาทอ่ะ
300ป่ะ
ปีหนึ่ง 4,000
300ไม่เหรอ อ๋อ อ๋อเดือนละ300
นี่สมมติว่า
เดี๋ยวจะ cancel แล้วเนี่ย ไม่รู้เอาไปทำไม
คือถ้ามีแบบถ้าเรา list แบบค่าใช้จ่ายในแต่ละปีอะไรอย่างเงี้ยแบบถ้าแบบมีค่าบ้านค่ารถค่านั่นนี่นั่นผมว่าใน list ก็น่าจะมีค่าทวิตเตอร์ต่อปี ใช่ มีคนติดไหมติดไหมติดไหม
นี่แล้วนี่เข้าไม่ได้จริงเหรอ
ฮะ
ไม่แบบเข้าแอปอะนะ แล้วไงอะมันเป็นยังไงอะ อะไรนะครับ มันไม่โหลดเลยเหรอ
โอ้เหมือนแบบสมมติว่าถ้าเราถ่ายไปเรื่อยๆใช่ไหม ครบเท่าไหร่นะครบ600เหรอ
อ๋อ
ไม่เขาบอกว่า500ไม่ใช่เหรอ
600
600
อันนี้คือไม่มีบลูใช่ไหม
ก็คือ
เดี๋ยวแล้วทำไมเราคุยเรื่องนี้วะ
เราต้องแข่งเว้ย ไม่
เออทำไมเราคุยเรื่องเนี้ย
อะไรนะ ไม่ก็นี่ไง
เอออ่ะ
เราเข้าแรงใช่ไหม
เออ ไม่ เออใช่ ไอจีก็ไม่มีปั่นเทรนด้วย Facebook ไหม อะไรนะ
เดี๋ยวนี่ว่าหลังจากนี้จะมีอะไรรู้ไหม
มีอะไร
เนี่ยมามีซื้อ blue tick เพื่อมาปั่นเทรนให้หนูเลยนะอะไรอย่างเงี้ย
มัน มีแล้วมีแล้ว มีไหนมีใครมีบ้าง
โห มึง official ยังมีเลยอ่ะ
ไหน
official จู official ยังมีเลย
เออใช่ ขอโกได้ปะอย่าเอาโกแทนอะที่มันเป็นติ๊กทองเอาไงนะ อันนั้นต้องเป็นร้าน เออต้องถามนะต้องถาม
เฮ้ย เธอ เธอบอกเราหน่อย
เอาไปยังไงติ๊กทอง Yeah, duck face. What? How to do that? Ponzu? ยูสุ
มัน มันไปเข้าคอนเสิร์ตได้ไงวะ
What? Duck pose? Oh, like duck pose ปากจู
เอ๊ะ ก่อน
ปะ
อ๋ออ๋อเขาบอกให้ทำปากจู
เขาบอกให้ทำ duck face duck face duck face อ่ะ เนี่ย duck face
บ้าแล้ว ตายแล้ว
ตายละ
มึงไม่ขิดเลย อะไรนะ
กอดอะไรนะครับ อ่อนให้หน่อย เออเขินให้หน่อย เขินให้หน่อยดิ
เขินอะไร
เขินให้หน่อย
เราต้องเขินอะไรอีกอะ ฮะ
เขินให้หน่อย
อะไรนะ เฮ้ยเฮ้ยลิขสิทธิ์บ้านเราร้องได้เว้ย
อ๋องั้นเราร้องเลย
กับเขาเดียวเหงาเป็นเพื่อนเอาฟ้าเอาฟ้า
เอา เดี๋ยวนะไม่นี่ต้องร้องแบบมีไม้ด้วยมา
อ่ะคุณสอน tutorial เต้นยังไงหนึ่ง
tutorial เหรอ
หนึ่งอ่ะเลย
มาใครที่ยืนอยู่แล้วมีที่ไม่น่ามีตอนนี้ อันนี้นี่ทำอย่างนี้นะ เลิกกับเขาเดียวเหงาเป็นเพื่อนเอาป่าเอาป่า
ไม่ใช่เศร้าด้วยคนเดียว
จะไม่เจอกันนะพอดี อ่า องค์เหรอ องค์นี่องค์นี่ติดอะดิ
โอ้โห
เพลงพี่คริสเหรออยากย้อนเวลาเลยนะบ้าง
นะ เจ็บเมื่อไรก็โทรหา
ให้กับ
ไม่สมมติว่าคนอื่นโทรมาแล้วโทรมาใช่ไหม
เอาเราต้องอย่างนี้
เรา buddy wave ใช่ไหมใช่ไหม
เออ
น้องดัง
ขอบคุณ เออเออเนาะเนาะเนาะ อย่าเลยอย่าเลย
จับนี่
อย่าเลย อย่าเลยอย่าเลย
นี่ เออ โหจะสอนเต้นแล้วเนี่ยจะสอนเต้นแล้วเนี่ย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ครับ โอ้ขอบคุณครับ
ไฟ บอย
No, no, not him, not him.
ดังยัง
What? Oh, Fireboy. Fireboy is like this.
เต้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 สามสองเต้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  ตุ้ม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 ปุ้ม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 
เบาเบาเบา
เออ อยากเห็นอยากเห็นเอาจริงไหมอยากเห็นดังเต้นแรงๆเหมือนกันนะเออ ลองลองลองเล่นลองเต้นดุมๆดู เป็นไง ได้ปะได้ปะ ได้ไหม
เต้นเหรอ
จำได้ไหมจำได้ไหม
โอ้ยลืมแล้ว
ฮะ
ไม่ลืมเหรอ
ผมไม่ลืมนะ สมมติว่าดึง ดึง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 
จำได้จำได้
คือ นี่แถวนี่ อะไรนะ อะไรนะ
อะไรพี่เมย์
พี่เมย์พี่เมย์ เนี่ย
พี่เมย์พี่เมย์พี่เมย์
พี่เมย์เก้าอี้นั่งสบายสบายเลย
พี่เมย์พี่เมย์ พี่เมย์พี่เมย์
อ่ะลอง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 
อ่ะลองลองลอง
มันจะติดลิขสิทธิ์อะไร ฮะ มันติดลิขสิทธิ์
โอเคงั้นลองนะลองนะ ลองนะลองนะ นี่เคลียร์แล้วเคลียร์แล้ว
ไม่ใช่กลัวอย่างเดียวนะกางเกงขาดแน่ๆเลย
ขาดอยู่แล้วขาดเพิ่มอีก
จริงขาดมันแบบ โอ้โห มันจะนี้กันไป ฮะ ทำไม โถ คงไม่ได้เต้นแล้วแหละผมว่า
เออจะได้เต้นไหมเนี่ย แค่ตอนจบนะแค่ตอนจบ ตอนจบแล้วตอนจบ ขอเพลงด้วยขอเพลงด้วย อะไรนะ
เออ
โอเค
เอา
อันที่สองเหรอ
เอา
โอเคโอเค
day one หรือ day two นะ
Day two ก็ได้ มา let's go
มีแต่คนอยากให้ดูกูโดนกัดนะ แบบสามสอง ส้มตำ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 
โอเคโอเคท่อนจบท่อนจบ ขอบคุณนะครับ
สิ่งที่ท่านเห็นเมื่อกี้เป็นเพียงแค่โชว์เท่านั้น
เพียงแค่โชว์เท่านั้น
โปรดมีวิจารณญาณในการรับชมนะครับ
ไม่กัดเราจะไม่กัดเรากัดแค่คอนเสิร์ตรอบเดียว
เออ
โอ้โห
ฮะ งงอะไร
เก่งมากเก่งมาก เก่งมากเลยครับ อย่าทะเลาะกันอย่าทะเลาะกัน อะไรครับ อะไรครับ
จุง
อ๋อ
เมื่อกี้ฟังอะไรนะจุงอะรอดไหม จุงรอดไหมจุง
รอดรอดรอด สุดยอด yes yes สุดยอดเลย ดีดีที่สุดเลยครับ โอ้โหสุดๆเลยนะโอ้โหจะไปหล่อขนาดนี้ได้ไงเกินไป ครับอร่อยไหมฮะ
จุงอร่อยไหมอย่างเงี้ยเหรอ อะไรวะ
อร่อยไหม โอ้มันไม่เคยชิมอ่ะไม่ กัดแล้วเหรอ เค็มไหม อันนั้นโชว์ที่สามยัง ไม่เค็ม โอ้โห
โอ้ยทำลายล้างมาก
ทำลายล้าง
ทำลายล้าง
ระเบิดเลย
ระเบิดเถิดเทิงมาก
ระเบิดปรึมปึมปึม
อืม มา
ขอความยุติธรรมได้ไหม
อุ้ยอันนี้ได้เหรอไม่
ไม่เขาไม่ได้ขอเพลงเขาขอความยุติธรรม
ความยุติธรรมอะไรคือความยุติธรรม
ไหนอธิบายไปดิการโต้วาทีนี่มันเป็นยังไงการโต้วาที เอาจริงว่าไม่ได้เข้าเรื่องละ
อ่ะ
spoil หน่อยอ่ะ โอ้โห
ซีรีส์ของเรานะครับ สปอยรักซ่อนเร้นนะครับก็จะเกี่ยวกับ การจีบคนคนหนึ่ง ใช่
เราจีบใครอ่ะ
เราอะ เราสอนให้เขาให้มาจีบ เราอะก็เราไง
ก็เราเขาไงเขามาสอนเราเพราะเราแบบจีบคนไม่เป็น
สอนเขา ใช่ ใช่
เออ
แล้วเขาก็แปะคนให้เรามาสอน
ไม่แต่เขาขอ spoil ไงเขาขอ spoil เราต้อง
ฮะ
spoil เขานิดนึงไหม
ทำไมจะต้อง
นิดนึง
ทำไม ฮะ
Fast Charge เหรอเอ้ย Fast Charge ไม่ใช่ spoil อะดิ Fast Charge เห็นไปแล้ว
ไม่ตอนเอาจริงไหม ฉากนั้นอะ คือฉากนั้นที่เราไปถ่ายตอนแรกเราก็คิดแบบ
เออ
เฮ้ยซีนิวน่ารักจังเลยวะ
เฮ้ยแบบตอนแรกคิดว่าแบบเฮ้ยโอ้โหคุณซีน่ารักมากเลยแบบเขาต้องเก็บให้คนดูดูนะแล้วตอนดู trailer โอ้โห
ทำไม เป็นไงล่ะ
มากันเต็มๆเลยแบบหลายๆฉากที่แบบเราถ่ายไปก็แบบใน trailer นี่ก็แบบก็โชว์เยอะอยู่โชว์เยอะอยู่ ฮะ
ได้นะ ไม่ได้
ตัวอย่างต้องดูที่ไหนอะตัวอย่างต้องดูที่ไหน
นะ ตัวอย่างดูที่ไหน
GMMTV
ได้ ไม่ได้ไม่ได้เราจะ spoil ทุกอย่างไม่ได้เดี๋ยวเราไม่มีอะไร เออ
เพลงประกอบซีรีส์เหรออุ้ย อุ้ยวันนี้ปล่อยปะ วันนี้ไม่ได้ปล่อย
วันนี้ปล่อยเพลงไหมครับไม่ได้ปล่อยใช่ไหม โอเค แต่มันก็ร้องได้นะ
ฮะ ทำไมโซ่เริ่มก่อนตลอดเลย เราต้องเป็นคนแซ่บๆโซ่แซ่บๆพริกร้อยเม็ด ดาวเหนือใช่ไหมดาวเหนือเป็นแบบเด็กเด็กน้อย baby ตอนนี้โซ่เราต้องโตขึ้นมาหนึ่งปี One year older, from 3 years old to 4 years old.
เออ อะไรนะ ไม่ มันเขินนะมันเขินเราเห็นตั้งแต่แรกใช่ไหมแล้ววันนี้แบบเออเขาเป็นตัวเริ่มแล้วอ่ะเออ
เออ
เขา
อยู่อยู่ต้องเป็นคนเริ่มแล้ว อยู่ๆด้วยนะ
ชอบไหมชอบไหมคนเริ่มแบบแต่ผมแต่ก่อนผมเริ่มมาตลอด ตอนนี้คุณเริ่มแล้วเป็นไงรู้สึกไง
หมายถึงโซ่ใช่ไหม อันนี้หมายถึงโซ่โซ่นะ
ก็โซ่ไงก็
เอ้ย
เออ ก็เล่น
ชอบไหม
ก็เล่นเป็นตัวเองมั้งเออ
เออเล่นเล่นเป็นตัวเองนะเล่นเป็นตัวเอง ก็แปลกใหม่ดีก็ชอบนะก็เป็นอีก feel ไงปกติจะต้องแบบ รอให้เขาเข้ามาตลอดตอนนี้เราเข้าหาไปเลย เออเข้าหาบ้างอะไรบ้าง โอ้โห
ไหนแซ่บไหมไหนแซ่บไหม
พริก100 เม็ด ปากพังด้วย ไม่ไม่ ไม่หมายถึงพริก100 เม็ดกินไปแล้วปากพัง
เออ
เออ
มันมีใจคอไม่ดีเลย ลูกบอกว่าปากพังเลย
หมามีอย่าเพิ่งคิดไปไกล
ฮะ
อย่าเพิ่งคิดไปไกลหมามี
ใช่
ยังไม่ได้คิดเลย
มา
อ่ะ
เรา
ลอง
เดี๋ยวเราจะ เธอก็จะไล่พี่เมย์ตลอดไม่ได้นะ ถ่ายรูปรวมครับ
โอเค ถ่ายรูปกันนะจ๊ะ
มา เธอมา ทดสอบผมมา
ถ่ายรูปกัน
ไอ้ของดังก่อนเลยนะ
จัดไป
อ่ะ
แนวนอนไหมแนวนอนไหม แนวนอนไหม เออ เรายังไงดีไม่บัง โอ้ โอ้ยขาดจริง อย่ามองอย่ามอง อย่ามองอย่ามอง
เมื่อกี้นะ
เดี๋ยว
เมื่อกี้นะ กางเกง เมื่อกี้นะ กางเกงขาดจริงใช่ไหมผมเปิดอีกใช่ไหมนี่คนนี้เลย
อย่า นั่งได้ปะนั่งได้ไหมลองนั่งลองนั่งดู เดี๋ยวถ้าเกิดถ้าทำหายเดี๋ยวมันยิ่งเปิดอย่างเงี้ยแหละ อย่างเงี้ย ครับวิดีโอนะครับวิดีโอ มา เดี๋ยวขอให้สัญญาณหน่อย3 2 1นะ3 2 1เฮ้โอเค 3 2 1ขอบคุณครับ
แล้วก็ผมด้วยผมอย่าเพิ่งนั่งอย่าเพิ่งลุกอย่าเพิ่งลุก
เดี๋ยวขอแบบยืดขาหน่อยยืดขายืดขา
ระวังนะครับ
ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ
อะไรนะ
ระวังนะ
จับมือ วิ่งเข้ามาเลย
สักครู่นะครับ
ไหนไหนดูไหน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 
ฮัลโหลแม่หยอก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  นี่นะ เดี๋ยวทำอย่างนี้นะทำอย่างนี้นะ นี่ปกติแล้วเราถ่ายแฟนคลับใช่ปะแฟนคลับจะแบบอย่างนี้ใช่ปะ คราวนี้เราทำอะไรรู้ปะ โอเคนะทุกคนอ่ะ ทุกคนทำหน้าโกรธนะทุกคนทำหน้าโกรธนะ งอนแบบงอนเลยนะอย่าอย่าอย่าโอเคนะ โอเคนะ โอเคนะ just like this งอนแล้วงอนแล้วงอนงอนต้องงอน งอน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  งอน โอเค เสร็จเลย
อะไรอ่ะ
วิธีคำเหรอ มันร้องได้เหรอ7 คำ
ขอบคุณครับ โอเคโอเค เอ้ย
เจอกัน Music Con ครับ ได้ โถเอ้ยขอบคุณครับ
เจอกันครับผมเจอกันครับ
บ๊ายบาย
บ๊ายบายครับ
บ๊ายบาย
ฝากด้วยนะครับวันนี้ EP 0นะครับผม สองทุ่มครึ่งนะครับฝากด้วยนะครับวาระซ่อนเร้น บ๊ายบาย
ครับผม